สวัสดี ท่านผู้ฟังทุกท่านครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ อยากอ่านเรื่องผี ค่ำคืนนี้ผมจะหยิบยกเรื่องราว จากคุณภานุเนียมสมบุญ นำมาเล่าให้ทุกท่านได้รับฟังกันกับ เรื่อง โรงงานซักผ้า เรื่องราวจะเป็นอย่างไรมารับฟังกันได้เลยครับ
คดีฆาตกรรมมีเกิดขึ้นบ่อยครั้ง และบ่อยครั้งที่วิญญาณเหล่านั้นยังคงวนเวียนสิงสถิตอยู่ณที่เกิดเหตุ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานเท่าไหร่ ดวงวิญญาณที่เจ็บปวดเหล่านั้นก็ยังไม่สามารถไปไหนได้ ก่อนกลับบ้านไปหาข้าวต้มโต้รุ่งกินกันหน่อยดีไหมวะ กอบร้องชวนหนึ่งเพื่อนร่วมงานแผนกเดียวกันหลังเลิกงาน กอบและหนึ่งเป็นพนักงานของโรงงานซักรีดขนาดกลาง ซึ่งใช้เครื่องจักรในการทำงานเกือบทั้งหมดภายใต้เนื้อที่ของโรงงานเกือบสิบไร่ จึงนับเป็นโรงงานซักรีดที่มีกำลังผลิตสูงไม่น้อยเลยทีเดียว เองไปก่อนก็แล้วกัน ข้ายังต้องอยู่ดูแลความเรียบร้อยแผนกซักอีกสักพัก เองนี่ขยันจริงๆเลยวะ คนอื่นเขากลับกันหมดแล้ว เหลือเองเดินจัดข้าวจัดของอยู่คนเดียว ก็ต้องทำงานให้คุ้มกับที่เขาจ้างเราหน่อยสิวะ เออเออขอให้ได้เป็นหัวหน้าแผนกเร็วๆเถอะวะ กอบหัวเราะชอบใจขณะที่หนึ่งก็อมยิ้ม คำว่าหัวหน้าแผนกใครบ้างที่ไม่อยากเป็น เพราะนั่นหมายถึงหน้าที่การงานที่ก้าวหน้าและยังหมายถึงอัตราเงินเดือนที่สูงขึ้นด้วย แต่จะว่าไปแล้วเองอยู่ในโรงงานคนเดียวดึกๆแบบนี้ไม่กลัวผีหรือวะ ก็เปลี่ยนอารมณ์ฉับพลันเมื่อนึกถึงความวังเวงของโรงงานยามดึกสงัด เพราะรอบๆกายจะมีแต่เงาทะมึนของเครื่องจักรที่ตั้งสูงตระหง่าน ยิ่งเป็นแผนกซักด้วยแล้วยิ่งน่าขนลุก เพราะมีแต่เครื่องซักผ้าขนาดสูงท่วมหัวตั้งเรียงรายอยู่เต็มไปหมด แต่แทนที่หนึ่งจะคล้อยตามกอบกลับรู้สึกขำ กับท่าที่หวาดหวาดของกอบจนเขาอดหัวเราะไม่ได้ ผีอะไรมันจะมาอยู่ในโรงงานซักรีดวะ ผีผ้าปูที่นอนหรือยังไง แต่ถ้ามีจริงก็ดีเหมือนกันข้าจะได้ขอหวยเสียเลย หนึ่งหัวเราะท้องคัดท้องแข็งขณะที่กอบอดมองค้อนประหลับประเหลือกไม่ได้ ข้าว่าเองไปสั่งกับข้าวรอที่ร้านข้าวต้มปากซอยดีกว่าเดี๋ยวข้าตามไป เออเออเอาอย่างนั้นก็ได้ ข้าไปก่อนละ แล้วรีบตามไปนะ กอบเดินหายลับออกจากโรงงานไป ตอนนี้ทั้งโรงงานจึงเหลือหนึ่งเพียงคนเดียวเท่านั้น หนึ่งเดินตรวจตราความเรียบร้อยของเครื่องซักผ้าและไล่ปิดไฟไปเรื่อยๆ โรงงานแห่งนี้เป็นโรงงานซักผ้าขนาดกลาง มีเครื่องซักผ้าขนาดหนึ่งร้อยกิโลกรัมสูงไม่ต่ำกว่าสองเมตร ช่องใส่ผ้ากว้างพอที่คนตัวใหญ่ๆจะมุดเข้าไปได้ตั้งเรียงรายกันอยู่ห้าเครื่อง ยามดึกสงัดและแสงไฟสลัวๆแบบนี้สำหรับคนที่ไม่คุ้นเคยกับเงาทะมึนของเครื่องซักผ้าอาจสร้างความหวาดวิตกให้ได้ไม่น้อย แต่สำหรับหนึ่งแม้เขาจะเพิ่งเข้าทำงานได้ไม่นานแต่ก็ไม่เคยรู้สึกหวาดกลัวแต่อย่างใด เขาทำงานด้วยความมุ่งมั่นและขยันขันแข็งตลอดมา ขณะที่หนึ่งไล่ปิดระบบไฟมาจนถึงช่องซักสุดท้าย พลันหูเขาก็ได้ยินเสียงดังกุกกักบริเวณเครื่องซักผ้าเครื่องในสุด หนึ่งพยายามเพ่งตามองฝ่าความมืดเข้าไปแต่เขาก็ไม่เห็นว่าจะมีสิ่งใดผิดปกติ ด้วยความสงสัยทำให้หนึ่งเดินย้อนกลับเข้าไปดูด้านในโรงงานอีกครั้งโดยไม่ลืมที่จะหยิบเอาไฟฉายสำรองติดมือไปด้วยเพราะขณะนี้ภายในโรงงานมืดมิด มีเพียงแสงสลัวๆจากไฟด้านหน้าโรงงานเท่านั้น หนึ่งเดินเข้าไปได้เพียงไม่กี่ก้าวก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนกำลังเคาะถังโลหะดังสะท้อนไปทั่วบริเวณ เสียงนั้นชัดเจนว่ามาจากบริเวณที่ตั้งเครื่องซักผ้านั่นเอง เขาจึงส่องไฟฉายไปทั่วบริเวณแต่ก็ไม่เห็นสิ่งผิดปกติใดๆเสียงอะไร ส่องไฟจนทั่วแล้วไม่เห็นมีอะไรนี่หว่า เสียงนั่นดังขึ้นมาอีกแล้ว เหมือนมาจากในเครื่องซักผ้าเลย หรือว่าหนูเข้าไปในถังซัก ปล่อยไว้ไม่ได้ ถ้าเกิดหนูเข้าไปตายในถังซักแล้วก็แย่เลย เสียงดังมาจากเครื่องไหนกันนะ หนึ่งบ่นพึมพำกับตัวเองก่อนจะไล่เปิดฝาถังซักของเครื่องซักผ้าซึ่งเป็นกระจกหนาออก แล้วฉายไฟเข้าไปในถังซักของเครื่องซักผ้าไล่ไปเรื่อยๆซึ่งทุกเครื่องไม่มีสิ่งใดผิดปกติ จนกระทั่งถึงเครื่องซักผ้าเครื่องในสุด หนึ่งจึงพบสิ่งผิดปกติเพราะฝาถังของเครื่องซักผ้าเครื่องนั้นติดแน่นจนเขาเปิดไม่ออก อะไรกันปกติฝาเครื่องซักผ้าไม่น่าจะแน่นขนาดนี้นี่นาหรือตัวล็อกจะเสีย แต่เมื่อช่วงเย็นเราก็ยังใช้เครื่องนี้ซักผ้าอยู่เลยนี่นา ขณะที่หนึ่งกำลังงุนงงอยู่นั้นจู่ๆเสียงเคาะโลหะที่เงียบไปพักใหญ่ก็ดังขึ้นอีก ก้อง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  หนึ่งถึงกับผวาแทบจะหงายท้องเพราะเสียงเคาะนั้นดังมาจากเครื่องซักผ้าที่เขากำลังหาทางเปิดฝาถังนั่นเอง เสียงเคาะนั้นดังรัวเหมือนจะบอกอะไรบางอย่างกับเขา เมื่อหนึ่งตั้งสติได้ เขาจึงรีบฉายไฟผ่านกระจกหนาเตอะของฝาถังเครื่องซักผ้าเข้าไปภายใน เฮ้ย หนึ่งอุทานลั่นด้วยความตกใจเมื่อแสงจากไฟฉายเผยให้เห็นว่า ขณะนี้ภายในถังซักของเครื่องซักผ้าที่น่าจะว่างเปล่า กลับมีร่างของชายแปลกหน้าคนหนึ่งนอนคุดคู้อยู่ภายใน คุณคุณเข้าไปอยู่ในเครื่องซักผ้าได้ยังไง ช่วยผมด้วยช่วยเอาผมออกไปที หนึ่งได้ยินเสียงตอบกลับมาเพียงเบาๆซึ่งคงเป็นเพราะความหนาของกระจกฝาถังเครื่องซักนั่นเอง คุณใจเย็นใจเย็นไว้ก่อนนะผมจะเปิดฝาเครื่องเอาคุณออกมาเดี๋ยวนี้ละ หนึ่งออกแรงกระชากมือจากฝาถังเครื่องซักเต็มแรงแต่ฝานั้น ก็ไม่มีทีท่าว่าจะเปิดออกแต่อย่างใด ช่วยด้วยผมหายใจไม่ออกช่วยเอาผมออกไปที ชายที่ติดอยู่ในเครื่องซักผ้าร้องบอกอย่างแผ่วเบา ท่าทีของชายคนนั้นกระวนกระวายเหมือนจะเริ่มหายใจไม่ออก หนึ่งเห็นเขาเริ่มหายใจทางปากช่วยอีกทางหนึ่ง หากปล่อยไว้เนิ่นนานเกินไป ชายคนนี้ต้องขาดอากาศหายใจจนตายอย่างแน่นอน ทำไงดีว่าเปิดไม่ออก หนึ่งออกแรงกระชากจนปวดข้อมือ ฝาถังเครื่องซักผ้าก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะเปิดออกได้ เขาจึงเริ่มเหลียวมองรอบๆตัวพร้อมฉายไฟในมือเพื่อหาวิธีเปิดฝาถังเครื่องซักผ้าให้ได้และแล้วเขาก็นึกอะไรขึ้นได้บางอย่าง เราต้องหาชะแลงมางัด เครื่องจะพังก็ช่างมันต้องช่วยชีวิตคนไว้ก่อน รอเดี๋ยวนะคุณผมจะไปหาชะแลงมางัดฝาเครื่องซักผ้า หนึ่งตะโกนบอกชายคนนั้น แต่ยังไม่ทันที่เขาจะได้ก้าวเท้าวิ่งออกไปดังใจคิด จู่ๆเครื่องซักผ้าที่ตั้งสงบนิ่งก็พลันเริ่มเดินเครื่องขึ้นอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย อะไรกันวะเครื่องทำงานเองได้ยังไง หนึ่งรีบหันหลังกลับมาที่ปุ่มบังคับเครื่อง เขาพยายามหาทางปิดการทำงานของเครื่องแต่ดูเหมือนว่าความพยายามของเขาจะไร้ผล เครื่องซักผ้าขนาดยักษ์ยังคงเดินเครื่องไปเรื่อยๆแล้วในที่สุดถังซักของเครื่องซักผ้าขนาดยักษ์ก็เริ่มหมุนช้าๆซึ่งนั่นย่อมหมายถึงคนที่ถูกขังอยู่ภายใน กำลังอยู่ในภาวะวิกฤตเพราะตัวของเขาจะถูกกระแทกไปมาในถัง เครื่องซักผ้าเริ่มทำงานเร็วขึ้นหูของหนึ่งอื้ออึงไปด้วยเสียงเครื่อง เสียงเนื้อหนังของคนที่ติดอยู่ภายใน กระแทกกับโครงสร้างเหล็กของตู้ตามจังหวะการทำงานของเครื่องซักผ้าที่ทำงานเร็วขึ้นเรื่อยๆผสมกับเสียงร้องโหยหวนของชายคนนั้น ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยผมด้วย ทำยังไงดีวะ ใช่แล้วต้องสับสะพานไฟตัดไฟมันเลย หนึ่งเชื่อว่าหากเขาสับสวิตช์ตัดไฟฟ้าเครื่องซักผ้าขนาดยักษ์ที่กำลังเดินเครื่องอยู่ในขณะนี้จะต้องหยุดทำงานไปด้วย เขาจึงรีบวิ่งไปที่แผงวงจรควบคุมระบบไฟฟ้าของโรงงาน แล้วตัดสินใจสับสวิตช์ตัดไฟทั้งระบบทำให้ทั่วทั้งบริเวณโรงงานตกอยู่ในความมืดมิดทันที แต่ผลกลับไม่เป็นอย่างที่หนึ่งคาดคิดเอาไว้ ถึงแม้ทั้งระบบจะถูกตัดกระแสไฟฟ้าไปแล้ว แต่เครื่องจักรเครื่องนั้นกลับไม่ยอมหยุดทำงานมันยังคงเดินเครื่องต่อไปเรื่อยๆ เสียงเครื่องจักรและเสียงคนร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดยังคงดังอยู่อย่างต่อเนื่อง เป็นไปได้ยังไงกันเราตัดไฟแล้วนี่ หนึ่งถึงกับอุทานด้วยความตื่นตระหนกเมื่อความหวังที่จะช่วยชีวิตคนคนนั้นพลันจางลง เขารีบวิ่งกลับไปที่เครื่องซักผ้าเครื่องนั้นและเมื่อฉายไฟเข้าไปภายใน เขาก็ต้องผงะแทบจะล้มก้นกระแทกพื้น เมื่อเห็นว่าภายในเครื่องมีแต่เลือดแดงฉานเต็มไปหมด ตายแน่ๆเลยเลือดแดงเต็มเครื่องเลยทำยังไงดีวะ เขารีบวิ่งมาที่หน้าโรงงานเพื่อโทรศัพท์รายงานให้หัวหน้ารับรู้ เสียงรถวิ่งเข้ามาภายในโรงงานทำให้หนึ่งซึ่งนั่งหน้าซีดอยู่หน้าโรงงานลุกขึ้นและรีบวิ่งเข้าไปที่รถทันที ทำงานกันยังไงทำไมถึงปล่อยให้คนเข้าไปติดอยู่ในเครื่องได้ แล้วใครที่ติดอยู่ข้างใน หัวหน้าตะคอกใส่หนึ่งด้วยอารมณ์ฉุนเฉียวเพราะหากเป็นจริงตามที่หนึ่งรายงานให้ทราบ นั่นย่อมหมายถึงความหายนะของโรงงานแห่งนี้ ผมไม่ทราบครับผมไม่เคยเห็นหน้าเขามาก่อนเลย แล้วเรามายืนทำอะไรหน้าโรงงานทำไมไม่เข้าไปหาทางช่วยเขาออกมา ป่านนี้ไม่ตายแล้วหรือ ผมพยายามทุกวิธีแล้วครับหัวหน้าแต่เครื่องมันไม่ยอมหยุดทำงาน เป็นไปได้ยังไงจะเกิดเหตุซ้ำสองได้ยังไง หัวหน้าพูดว่าอะไรนะครับ เออเปล่าไม่มีอะไร อย่ามัวแต่พล่ามอยู่เลยพาฉันไปดูทีว่าคนติดอยู่ที่เครื่องไหน หนึ่งรีบเดินนำหัวหน้าเข้าไปที่แผนกซักผ้าอย่างรีบเร่ง เครื่องในสุดนั่นแหละครับหัวหน้า ไม่เห็นได้ยินเสียงเครื่องทำงานเลยนี่ สงสัยมันจะหยุดทำงานไปแล้วครับ หนึ่งพูดเสียงสั่นเพราะก่อนที่หัวหน้าจะมาถึงเขายังได้ยินทั้งเสียงเครื่องและเสียงร้องของชายคนนั้นดังโหยหวนไม่ยอมหยุด ทำไมมืดแบบนี้วะ ไปเปิดไฟสิยืนงงอยู่ได้จะได้มองเห็น หนึ่งรีบวิ่งไปที่แผงวงจรควบคุมระบบไฟฟ้าของโรงงานและเมื่อเขาสับสวิตช์เปิดการทำงานบริเวณโรงงานทั้งหมดก็พลันสว่างไสวอีกครั้ง ไหนเราบอกว่าเครื่องทำงานไม่ยอมหยุดไง ฉันไม่เห็นว่าจะมีเครื่องไหนเดินอยู่เลย จริงๆนะครับหัวหน้า เครื่องนี้แหละครับ หนึ่งถึงกับอ้าปากค้างเมื่อเดินไปถึงเครื่องซักผ้าเครื่องสุดท้าย ซึ่งเมื่อสักครู่นี้เขาเห็นกับตาว่าภายในนั้นมีชายคนหนึ่งติดอยู่ภายใน แต่มาตอนนี้กลับกลายเป็นว่าเครื่องซักผ้าเครื่องนั้นตั้งอยู่เป็นปกติ และที่สำคัญฝาถังเครื่องซักก็ไม่ได้ปิดเสียด้วยซ้ำไป ทำไมเป็นแบบนี้ไปได้ หนึ่งอุทานด้วยความสับสน เล่นตลกอะไรหรือเปล่า นอกจากเครื่องจะไม่ได้ทำงานแล้วฝาตู้ก็ไม่ได้ปิด แล้วไหนล่ะคนที่ติดอยู่ข้างใน ฉันไม่เห็นมีสักคน แต่ผมเห็นจริงๆนะครับผมสาบานได้ ผมทั้งเห็นและได้ยินเสียงเขาร้องขอความช่วยเหลือ หนึ่งยืนยันหนักแน่นและเพราะใบหน้าที่ซีดราวกับ ไข่ต้มของหนึ่งทำให้หัวหน้าเชื่อว่าเขาพูดความจริง ไม่น่าเป็นไปได้ มีเรื่องอะไรหรือครับหัวหน้า ทำไมหัวหน้าทำหน้าตากังวลแบบนั้นล่ะครับ เราเดินไปคุยไปก็แล้วกัน ยืนคุยตรงนี้ฉันว่ามันไม่ดีแน่ หัวหน้ารีบดึงแขนหนึ่งให้เดินตามเขาออกไปหน้าโรงงาน และเมื่อออกมาถึงหน้าโรงงานหัวหน้าจึงเริ่มเล่าเรื่องให้ฟัง คืออย่างนี้ เรื่องนี้มันเกิดขึ้นเมื่อสามปีที่แล้ว เรื่องมีอยู่ว่า ไอ้อ่าง ไอ้หน้าอ่อนที่อยู่แผนกซักนั่นนะหรือที่เห็นเองส่งยาบ้าให้พวกคนรถ ใช่พี่ใหญ่ไอ้นั่นแหละ มันชื่อไอ้นก ไอ้นี่มันชอบสอดรู้สอดเห็น แล้วได้ยินว่ามันกำลังจะได้เลื่อนตำแหน่งเป็นซุปด้วย ฉันว่าถ้ามันยังอยู่มันเล่นงานพวกเราแน่ๆยำมันเลยดีไหมพี่ฉันพร้อมอยู่แล้ว อ่างรีบเสนอตัวเพราะการทำร้ายคนที่ไม่มีทางสู้เป็นงานถนัดของมัน นี่มันกลางวันแสกๆในโรงงานคนอยู่กันเยอะแยะขืนทำอะไรมันตอนนี้มีหวังได้เข้าสังเตทั้งคู่ ใจเย็นๆรอจังหวะหน่อย วันนี้มันอยู่กระดึกไม่ใช่หรือ นี่พี่ก็จะเล่นมันตอนดึกตอนที่คนงานเหลือน้อยๆจะได้ไม่มีใครเห็นใช่ไหม เออข้าจะเล่นมันให้น่วมเลย เอ็งเตรียมตัวเอาไว้ก็แล้วกัน ใหญ่หัวเราะอย่างสะใจเพราะคืนนี้เป็นอีกครั้งที่เขาจะได้เห็นเลือดคน ไอ้นกช่วยอะไรข้าหน่อยได้ไหมวะ วันนี้ข้ามีนัดกับเด็ก ขืนอยู่เวรคุมเครื่องกับเองจนเลิกมีหวังไม่ทันแน่ๆเองอยู่คนเดียวได้ไหมวะ จะดีหรือถ้าเกิดหัวหน้าย้อนกลับมาตรวจจะโดนเล่นงานเอานะไอ้อ๋อ ไม่หรอกนะ หัวหน้าไม่ได้พักอยู่แถวนี้ ป่านนี้นอนหลับสบายไปแล้ว ช่วยข้าหน่อยเถอะวะ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นข้าจะรับผิดชอบเอง นกครุ่นคิดอยู่ชั่วขณะเพราะโดยปกติกระดึกจะต้องมีคนอยู่คุมเครื่องจักรสองคน หากหัวหน้ารู้ว่าเขาอยู่คนเดียวเขาเองก็อาจจะถูกลงโทษไปด้วย แต่เมื่อมองเห็นสายตาวิงวอนของเพื่อนร่วมงานเขาก็จำต้องใจอ่อนยอมช่วยเหลือเพื่อน ก็ได้เอางั้นก็ได้ แต่ข้าช่วยเองครั้งนี้ครั้งเดียวนะ เออหน้าข้าไม่รบกวนเองบ่อยหรอก ถ้างั้นข้าไปก่อนนะ เดี๋ยวไม่ทันนัด อ๋อเดินถิวปากจากไปอย่างสบายอารมณ์ปล่อยให้นกอยู่คุมเครื่องจักรเพียงลำพังเท่านั้น แต่ความจริงแล้วนกไม่ได้อยู่เพียงลำพังตามที่คิด เพราะยังมีสายตาของคนสองคนแอบมองความเคลื่อนไหวของเขาอยู่ตลอดเวลา และคนสองคนนั้นก็คือใหญ่กับอ่างนั่นเอง ใหญ่กับอ่างรอจนมั่นใจว่าอ๋อจะไม่ย้อนกลับมาแล้ว พวกมันจึงออกจากที่ซ่อนตรงเข้าหานกซึ่งกำลังง่วนอยู่กับงาน จนไม่ได้ระแวดระวังว่าจะมีภัยมาถึงตัว และเมื่อทั้งสองเข้าใกล้นกจนได้ระยะอ่างก็ใช้เชือกที่เตรียมมา รัดคอนกทางด้านหลังพร้อมกับออกแรงกระชากอย่างแรง นกตกใจตาเหลือกลานโดยไม่รู้ว่าตัวเองเจอเข้ากับอะไร กระทั่งใหญ่เดินตรงมาหาพร้อมกับจิกหัวกระชากอย่างไม่ปราณี โอ้ย นกร้องด้วยความเจ็บปวดทั้งเจ็บหนังหัวที่ถูกกระชากและเจ็บลำคอที่ถูกเชือกรัดแน่นจนแทบจะหายใจไม่ออก เป็นไงวะไอ้หน้าอ่อน โดนรัดคอแค่นี้ทำตาเหลือกจะเป็นจะตายเชียวหรือวะ พี่ใหญ่พวกพี่ทำฉันทำไม ปล่อยฉันเถอะฉันหายใจไม่ออก นกละล่ำละลักขอร้องด้วยความหวาดกลัว น่าสงสารเสียจริง แต่ข้าปล่อยเองไม่ได้หรอกโว้ย เองมันรู้มากเกินไป ฉันไม่รู้ไม่เห็นอะไรทั้งนั้นพี่ใหญ่ปล่อยฉันเถอะ ใหญ่พยักหน้าเหมือนจะเห็นใจซึ่งทำให้นกใจชื้นขึ้นเพราะเขาคิดว่าคงรอดพ้นจากความตาย แต่แล้วคำสั่งที่ออกจากปากของใหญ่ก็ทำให้นกถึงกับตาเหลือกลานอีกครั้ง ไอ้อ่าง รัดคอมันให้ตายได้แล้ว อ่างกระชากเชือกในมือสุดแรง เกลียวเชือกตวัดรัดลำคอของนกแน่น จนนกรู้สึกเจ็บแปลบเหมือนลำคอกำลังจะแตกออกเป็นเสี่ยงๆเขาพยายามดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตรอดแต่ก็ไม่มีกำลังมากพอที่จะต่อสู้กับชายร่างกำยำสองคนนี้ได้ อย่าฆ่าผม อย่าเลย เสียงร้องขอชีวิตของนกไม่เป็นผลอ่างยังคงกระชับเชือกในมือไว้แน่น มีเพียงเสียงจากลำคอของนกที่ลอดออกมาให้ได้ยิน ซึ่งไม่ต่างไปจากเสียงไก่กำลังถูกเชือด พลันร่างของนกไม่ไหวติงให้อ่างจึงปล่อยมือจากเชือก แล้วร่างของนกก็ร่วงพลอยล้มฟาดกับพื้นกองอยู่แทบเท้าใหญ่นั่นเอง เรียบร้อยพี่ใหญ่มันนิ่งไปแล้ว เอาไงต่อดีล่ะพี่ ช่วยกันลากมันยัดเข้าไปในเครื่องซักพรุ่งนี้ ให้พวกคนงานมันจะได้รู้ว่าการสอดรู้สอดเห็นผลลัพธ์มันเป็นยังไง เอ็งยกขาข้ายกหัว ใหญ่กับอ่างช่วยกันยกร่างอันไร้สตินั้นยัดเข้าไปในเครื่องซักผ้าขนาดใหญ่ แค่นั้นยังไม่หนำใจใหญ่ยังเอื้อมมือไปเปิดระบบการทำงานของเครื่องซักผ้า ส่งผลให้เครื่องซักผ้าเริ่มกระบวนการทำงานช้าๆ เมื่อน้ำเข้าระบบจนพอมอเตอร์เครื่องซักผ้าก็เริ่มทำงาน ถังปั่นซึ่งเป็นโลหะเริ่มหมุนช้าๆ ใหญ่ยืนกอดอกมองผ่านกระจกฝาตู้เครื่องซัก มันยิ้มอย่างสะใจที่เห็นร่างอันไร้สตินั้นกระแทกไปมาภายในเครื่อง แต่เพียงครู่เดียวนกก็ฟื้นคืนสติขึ้นมา เขาพยายามตะเกียกตะกายหนีความตายพร้อมกับร้องขอความเมตตา ช่วยด้วย ช่วยผมด้วย ผมกลัวแล้ว แต่เสียงร้องขอชีวิตอย่างน่าเวทนานั้น ไม่ได้ทำให้ใหญ่กับอ่างรู้สึกสงสารแม้แต่น้อย พวกมันกลับพากันหัวเราะชอบใจที่เห็นความตายกำลังคืบคลานมาหาคนคนหนึ่ง สมน้ำหน้ามัน ไปโว้ยไอ้อ่าง ปล่อยมันไว้แบบนี้แหละ ใหญ่กับอ่างเดินจากไปคงเหลือแต่เสียงเครื่องซักผ้าขนาดยักษ์ที่กำลังทำงาน พร้อมกับเสียงร้องโหยหวนด้วยความตื่นตระหนกและความเจ็บปวดของนกเท่านั้น สุนัขยังคงเห่าหอนกันไม่เลิก แม้เรื่องราวทั้งหมดจะถูกถ่ายทอดจากปากหัวหน้าจนหมดสิ้นแล้วก็ตาม เรื่องมันเป็นแบบนี้แหละ กว่าจะมีคนมาเห็นก็เช้าวันรุ่งขึ้นหนึ่งเอ๋ย สภาพศพเละจนแทบจำไม่ได้เพราะถูกแรงกระแทกภายในถังซัก น่าสงสาร แล้วจับคนฆ่าได้หรือเปล่าครับหัวหน้า หนึ่งถามขึ้นมาด้วยความสงสัย จับได้ แต่มันสองคนติดคุกได้ไม่นานก็ไปมีเรื่องกับขาใหญ่ในคุกจนถูกแทงตาย คงเป็นเพราะกรรมตามสนองที่พวกมันทำกับคนอื่นไว้นั่นแหละ เออหัวหน้าครับ ถ้าอย่างนั้นที่ผมเจอวันนี้ก็ หนึ่งได้แต่ถามค้างอยู่เท่านั้นเพราะเขาไม่กล้าพูดคำต่อไปออกมาซึ่งหัวหน้าก็รู้ดีว่าหนึ่งคิดอะไรอยู่ ใช่น่าจะเป็นวิญญาณของพนักงานที่ชื่อนกซึ่งเขาคงยังวนเวียนอยู่ที่นี่ ช่วยด้วย ช่วยเอาผมออกไปที ช่วยด้วย พูดไม่ทันขาดคำสุนัขก็เห่าหอนกันดังยิ่งขึ้นตามมาด้วยเสียงเครื่องซักผ้าทำงาน ผสมกับเสียงร้องขอความช่วยเหลืออย่างโหยหวน ไปดีกว่า ไม่อยู่แล้วโว้ย หัวหน้าพูดเพียงเท่านั้นก็วิ่งแนบไปยังรถซึ่งจอดอยู่หน้าโรงงานโดยมีหนึ่งวิ่งตามหลังไปติดๆหลังจากนั้นไม่นานนักโรงงานซักผ้าแห่งนี้ก็ปิดกิจการลง ไม่มีใครทราบถึงเหตุผลของการปิดกิจการบางกระแสก็ว่าเป็นเพราะพิษเศรษฐกิจ บางกระแสก็ว่าเป็นเพราะโรงงานนี้ทำงานได้เพียงช่วงกลางวัน กลางคืนไม่สามารถเปิดทำการได้ ทำให้รายได้ไม่คุ้มกับค่าใช้จ่าย ส่วนเครื่องซักผ้าทั้งหมดได้ถูกขายทอดตลาดเป็นของมือสอง ซึ่งไม่มีใครรู้ว่าเครื่องซักผ้าเครื่องที่เกิดเหตุร้ายขึ้นกับนกนั้นตกไปอยู่ในมือผู้ใด
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ช่องโหลของเราเพื่อไม่พลาดเรื่องราวความหลอนในตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ